สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารกันค่ะ การสื่อสารถือเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา การเรียนประโยคเพื่อสื่อสารเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะได้ทราบว่าประโยคที่นักเรียนได้เห็นได้อ่านได้ฟังเนี่ยมันคือประโยคอะไรนักเรียนจะได้สามารถตอบได้หรือปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องค่ะ ประโยคเพื่อการสื่อสารจะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง ประโยคบอกเล่า สอง ประโยคปฏิเสธ สาม ประโยคคำสั่ง สี่ ประโยคขอร้อง และ ห้า ประโยคคำถามค่ะ ประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่บอกให้ทราบว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เป็นการบอกเรื่องราวต่างๆให้ทราบ ตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ ฉันเรียนภาษาไทย พวกเราไปเที่ยวทะเล คุณยายขายขนม ฉันเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ฉันรับประทานก๋วยเตี๋ยว ฉันรักเธอ เธอทำการบ้าน แม่ทำอาหาร ประโยคปฏิเสธนะคะ คือประโยคที่มีใจความไม่ยอมรับ มักจะมีคำเหล่านี้ประกอบประโยค เช่น ไม่ ไม่ได้ มิได้ ไม่ใช่ มิใช่ ตัวอย่างประโยค ฉันไม่ใช่คุณครู เขาไม่ชอบทานผัก กระผมมิได้ทำ เด็กๆไม่ควรรับขนมจากคนแปลกหน้า เขาไม่ได้พูด ผมไม่ได้ไปโรงเรียนสาย เธอไม่ได้นอน เธอไม่ใช่พนักงานของที่นี่ ประโยคคำสั่ง คือประโยคที่มีเนื้อความบังคับหรือสั่งให้ทำ มักจะมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยค เช่น จง อย่า ต้อง ห้าม ตัวอย่างประโยค จงเชื่อฟังพ่อแม่ จงทำงานให้เสร็จ อย่าส่งเสียงดัง อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียน ต้องช่วยกันปิดไฟ ต้องดื่มน้ำให้ครบวันละแปดแก้ว ห้ามเดินลัดสนาม ห้ามทิ้งขยะในห้องนอน ประโยคขอร้อง คือประโยคที่มีใจความขอความช่วยเหลือ เชิญชวนให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีคำเหล่านี้ประกอบประโยค คือ กรุณา โปรด ช่วย วาน ขอ ตัวอย่างประโยค กรุณาเข้าแถว กรุณาหยิบขนมไปแต่พอทาน ช่วยหยิบหนังสือให้ฉันหน่อย ช่วยฉันยกลังหน่อย วานเธอปิดหน้าต่างให้ฉันหน่อย ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาป่าไม้ โปรดรักษาความสะอาด โปรดทิ้งขยะให้ลงถัง ประโยคคำถาม คือประโยคที่ถามเพื่อต้องการคำตอบ มักจะมีคำเหล่านี้ประกอบประโยค คือ ใคร อะไร ทำไม ที่ไหน อย่างไร เมื่อไร ตัวอย่างประโยค ใครกำลังเดินมา อะไรอยู่บนหลังคา ทำไมเธอไม่มาโรงเรียน เธอฝากเงินที่ไหน เธอกลับบ้านอย่างไร เธอทำโจทย์ข้อนี้อย่างไร เมื่อไรเราจะได้ฉีดวัคซีน เธอจะไปฝรั่งเศสเมื่อไร จบไปแล้วนะคะกับประโยคเพื่อการสื่อสารทั้ง ห้า ประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าประโยคที่ยกตัวอย่างมานะคะ เป็นประโยคที่นักเรียนพบเจอได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่คุณครูเสริมเติมแต่งเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในบริบทของประโยคมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนความรู้บ่อยๆนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ